สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ได้เวลาทานข้าวเช้าของเด็กๆแล้วนะคะ แต่มีสิงหาแล้วก็มีพี่ดำใหญ่แล้วก็พี่ขาวที่ได้จานข้าวนะคะ เพราะว่าวันนี้แฟนต้าไปเล่นป่ากล้วยเพิ่งมานะคะ ก็เลยจับขังไว้ในห้องแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้ซนก็เลยจะให้กินสุดท้ายนะคะ ตอนนี้สิงหาดำใหญ่แล้วก็ขาวก็เลยได้จานข้าวก่อนเดี๋ยวเราไปดูพี่ขาวกันนะคะ นู่นค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณตักถ่ายไกลๆนะคะ พี่ขาวยังไม่คลอดนะคะ แต่ท้องโตมากเลยค่ะ ทุกคนวันนี้เอาข้าวให้พี่ขาวเยอะมากนะคะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ แดดออกตั้งแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เห็นไหมคะ พอมายืนถ่ายก็จะชะงักนิดนึง <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ขาวกินเสร็จก็จะมานั่งอยู่มุมมอเตอร์ไซค์รถสีดำคันนี้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กจะเอาจานข้าวไปให้ครอบครัวน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวครูตั๊กจะเอาจานข้าวไปให้กับครอบครัวน้ำอัดลมนะคะ ดูสิงหานะคะ ทุกคนเริ่มอิ่มแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ แน่เห็นไหมคะ สิงหาจะไปไหนลูก นะหนูอิ่มแล้วเหรอคะเดี๋ยวพี่ดำกินต่อน้องนะลูก นี่สิงหาอิ่มแล้วนะคะ สิงหามาทักทายหน่อย เอ้า วิ่งไปแล้วนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ไปบ้านคุณอานะคะ ดำใหญ่นี่ดำใหญ่นะคะดำใหญ่ก็อิ่มแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ข้าวต้มยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมีข้าวต้มให้ตอนสายๆด้วยนะคะ ดำใหญ่อิ่มแล้วเหรอลูก ดำใหญ่ นู่นเห็นแต่ตูดพี่ขาวหน่อย <laughs> เมื่อคืนนี้ก็ร้องลั่นเลยนะคะ เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เนี่ยร้องร้องมาให้เกาคางให้ตั้งแต่เช้านะคะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปปล่อยน้ำอัดลมออกมาจากห้อง5นะคะ เดี๋ยวแม่เอาข้าวไปให้น้ำอัดลมก่อนนะ รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปห้อง5กันนะคะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เอาดำใหญ่เดินตามจานข้าวสิงหาเหลืออยู่ไงลูก จานข้าวน้องเหลืออยู่หนูไปกินต่อสิงหานะไป เดี๋ยวไปดูเด็กๆน้ำอัดลมกันค่ะ ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาข้าวมาให้เด็กๆน้ำอัดลมกันนะคะ โค้กแฟนต้าสไปร์ตอนนี้ห้องยังขังอยู่นะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวครูตั๊กจะเปิดประตูให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยววางไว้ก่อน โค้กแฟนต้าสไปร์กินข้าวค่ะ ทุกคนรอดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ ออกมาแล้ว กินข้าวมาลงมากินตรงใกล้ๆน้ำเลยลงมา กินได้แล้วค่ะ ได้กินสุดท้ายเลย ใครเนี่ยได้กินสุดท้ายเลย หิวนะคะร้องระงมอยู่ในห้องนะคะเพราะเขาได้ยินเสียงพี่สิงหากับพี่ดำใหญ่น่ะกินข้าวเขาได้ยินเสียงแล้วเขาร้องนะคะ น้ำดื่มเปลี่ยนให้ทุกจุดแล้วนะคะเช้านี้ทั้งของพี่ขาวพี่ดำใหญ่สิงหาแล้วก็ของเด็กๆในห้องนอกห้องครูตั๊กเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดทุกเช้านะคะ อุ๊ยเม็ดข้าวทำไมไปอยู่บนหัวแฟนต้าลูกใครอ่ะใครสะบัด มาเอาหูกินข้าวด้วยอ่ะ เอาหูกินข้าวด้วย อ่ะกินกินกิน เดี๋ยวสักพักหนึ่งครูตั๊กก็จะได้ขึ้นไปสอนหนังสือนะคะ หัวชนกันอีกแล้ว ถาดข้าวที่เห็นสีดำนี่คือคุณครูตั๊กสั่งซื้อมาทั้งหมด6ใบไม่ใช่จานข้าวนะคะแต่เป็นจานรองกระถางต้นไม้นะคะ น่ะพี่ดำใหญ่มาเฝ้าน้องนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ครูตั๊กซื้อเป็นจานรองกระถางมาเพราะว่ามันมีความหนาแล้วก็แข็งมากนะคะ แล้วก็ทนด้วยเพราะว่าเราต้องล้างทุกวันนะคะ ก็เลยเอามาทำเป็นจานกินข้าวเด็กๆ แล้วก็ให้พี่ณเดชน์ด้วยนะคะเป็นชามข้าวพี่ณเดชน์ด้วย พี่ดำใหญ่ไปร้องอะไรอยู่ข้างหลังอะลูก เอ๊ะพี่ดำใหญ่ร้องตั้งแต่เมื่อคืนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะไม่รู้ร้องอะไรพี่ดำใหญ่ ดำใหญ่มาทำอะไรลูก ฮะดำใหญ่มาทำอะไรตรงนี้นะคะ ทำอะไรไหนบอกแม่สิ ทำอะไรอะลูก เมื่อคืนนี้ก็ไปหนูไปซอยถัดไปแม่ได้ยินเสียงนะดึกๆอ่ะเมื่อคืนนี้ ไม่ต้องไปเลยกลับมาเลย กลับมาเลย ไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะจะไปเล่นซอยถัดไปนะคะมาเลยแม่ดูน้องอยู่นะอย่าไปเด้อแม่ดูน้องอยู่เด้อ มาลงมา อย่าไปซน น้องกินข้าวอยู่แม่ดูน้องอยู่ แฟนต้าลุกก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวรอข้าวต้มก่อนนะคะลูกข้าวต้มใสๆนะคะ ถึงจะได้เรียกมากินทุกตัว พี่ขาวก็กินนะคะข้าวต้มแต่กินไม่เยอะนะคะแต่พี่ดำใหญ่ไม่ชอบนะคะสิงหานี่ชอบมากเลยกับสไปซ์นะคะข้าวต้มไก่นะคะ นะวันนี้ครูตั๊กตัดขวดโค้กนะคะ ขนาด 1.5 ลิตรนะคะ มาทำเป็นชามน้ำให้นี่ค่ะ ตัดให้เมื่อเช้านะคะ แล้วก็ล้างสะอาดเลย นั่นแน่ ดูต้นหญ้าต้นหญ้าว่าจะเปลี่ยนลงอีกกระถางใบใหญ่ สั่งกระถางใบใหม่มาแล้ว แต่ยังไม่ได้ลงดินให้นะคะ เดี๋ยวคงรอวันพรุ่งนี้นะคะครูตั๊กถึงจะมีเวลาว่าง เหลือ2ตัวสไปซ์กับแม่ดำเล็กยังกินไม่อิ่มน้องโค้กอิ่มแล้วนะคะ ตอนนี้แผลน้องโค้กหายสนิทเลย แล้วก็เด็กๆไม่เลียแผลแล้วนะคะ ไหนล่ะแฟนต้าแฟนต้ากับดำใหญ่ไม่ไปนะลูกมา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  ค่ะยังไงคลิปเช้านี้คุณครูตั๊กคงเอาคลิปสั้นๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวครูตั๊กต้องขอตัวขึ้นไปเตรียมตัวสอนภาคเช้าก่อนนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้คุณครูตั๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ